มาอีกแล้ว วันนี้ได้มาเป็นรุ่นเขาเรียกว่าอะไรนะ ลาบูบู Fall in Wild Party ก็คือเป็นหมวกแหละ อันนี้เราได้มาอีกสองกล่อง อันนี้ในคอลเลกชันเหมือนมันจะมีสีน้ำตาลเขียว น้ำเงินอะไรสักอย่าง แต่ว่าสิ่งที่อยากได้คือน้ำเงินกับเขียว เดี๋ยวลองดูว่าจะได้ไหม เอากล่องนี้ก่อนแล้วกันนะ ทางขวา เดี๋ยวเราลองแกะดูนะคะ เฮ้ย ห่างหายไปนานเหมือนกันนะ มีอะไรหล่นออกมาไหม มีอะไรหล่นออกมาไหมอ่ะ ทาย สี สี ว้าย สีฟ้า น่ารักมาก โอ้ย อันนี้คือเขาแบบน่ารักกว่าที่คิดนะคะคุณ อ่ะดูใกล้ๆ เป็นแบบนี้ ด้านหลังก็คือมีน้องคนนี้มาด้วย เป็นอันนี้ทิวลิปไหม ทิวลิป แล้วก็มีไอ้ตุ่มๆอันเนี้ยเอาไว้ โอ้ย อันนี้เขาเป็นหัวซิปจ้า ทุกคน แล้วก็นี้คือเปิดออกมา เป็นกระเป๋า เอาไว้ใส่อะไรได้บ้างไม่รู้ว่า แต่มันน่า อ่า AirPods ไง คนเราจะมี AirPods กี่อันก็ได้ เหมือนที่ฉันก็มีซื้อซ้ำซากอยู่นั่นแหละ โอ้ย แล้วเอาจริงสายนี้คือมันถอดออกได้นะคะ <laughs> ตอนนี้มารีก็คือมาดูว่าแม่เป็นอะไร สายเนี้ย มันเอาไปใช้ห้อยแบบอย่างอื่นได้ด้วย เพราะว่ามันเลื่อนได้แบบนี้ คุ้มค่าสุดๆ คุ้มค่าสุดๆไปเลย แต่ว่าที่สำคัญคือมันเอาไว้ห้อยน้องแบบนี้จ้า นี่ ที่หัวอันนี้ แล้วก็ห้อยไป เอาไว้ใส่ขนมแบบกรุบกริบแอบกินได้ อันนี้อันที่หนึ่ง อันต่อไป งั้นได้สีฟ้าแล้วก็อันนี้อยากได้เป็นสี อ๋อ นี่ไง นี่ไง มีสีตามนี้ เฮ้ย secret อ๋อ ไม่ใช่ อุ้ยมันมี secret ด้วยอ่ะ secret สีอะไรอ่ะ เอาตอนแรกจริงๆอ่ะคืออยากได้สีนี้กับสีนี้ แต่ว่าเมื่อกี้นี้ได้สีนี้มาแล้ว โอเค งั้นอีกอันหนึ่งก็เอาเป็นสีเขียวหรือไม่ก็ครีม หรือไม่ก็ secret เอ๊ะ แต่เมื่อกี้นี้ในกล่อง โอ้ มันมีการ์ดจ้ะ มันมีการ์ดมาของน้อง เบล เบลฟลาเวอร์ อ๋อ เบลฟลาเวอร์ อันนี้ เป็นบู้ไหมนะ นี่ก็ไม่มีความรู้อีก อันนี้อีกอันหนึ่งก็คือ ถ้ามันมีอะไรหล่นลงมาต้องบอกนะ อ่ะ ไม่หล่น อันนี้ก็คือสี สี ให้ดูก่อน ให้ดูก่อนเหรอ สีอะไร สีอะไร ว้าย เขาได้น้ำเงิน เอาจริงๆซื้อมากับเจ๊ ถ้าเจ๊ได้สีเขียวหรือสีครีมจะไปขอเปลี่ยน ก็คือได้มาสองสีนี้จ้า แมนแมนไปเลย เดี๋ยวไปของเจ๊มีอีกสองกล่อง เดี๋ยวรอดูว่าเจ๊จะได้สีอะไรเดี๋ยวมาแลกดีกว่า